โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับ ไอ บี เอ็ม แถลงความร่วมมือโครงการนำร่องใช้เทคโนโลยี Generative เอ ไอ สนับสนุนการวินิจฉัยและการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการอัตโนมัติครบวงจร บนพื้นฐานของข้อมูลที่โปร่งใส เชื่อถือได้ภายใต้ระบบธรรมาภิบาล เอ ไอ หรือ เอ ไอ Governance มาตรฐานโลกซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริการลดเวลาการรอรับของผู้ป่วย พร้อมสนับสนุนการตัดสินใจของแพทย์ด้วยข้อมูลเชิงลึกรอบด้านที่ถูกต้องแม่นยำ สร้างความมั่นใจเพิ่มคุณภาพและเพิ่มความรวดเร็วในการรักษา โรงพยาบาล โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ดำเนินงานภายใต้คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นโรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือมีเตียงผู้ป่วย หนึ่งพันสี่ร้อย เตียง ได้รับการรับรองมาตรฐาน เอ เอช เอ สอง ครั้ง ได้รับการรับรอง พี ดี เอส ซี สิบหก โปรแกรม และทาง เอช เอ ไอ ที ระดับ สอง เป็นที่แรกของโรงพยาบาลรัฐ มุ่งเน้นการเป็นโรงพยาบาลในดวงใจด้วยกลยุทธ์การเป็นเลิศด้านบริการผ่านระบบ Digital Transformation โครงการความร่วมมือนี้ถือเป็นอีกก้าวความสำเร็จต่อเนื่องจากการเป็นตัวห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ระบบอัตโนมัติแบบครบวงจรของทางโรงพยาบาล เมื่อเดือนที่ผ่านมาที่เชื่อมโยงกระบวนการไร้รอยต่อแห่งแรกและแห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ทอดสดนะคะผ่านทางหน้าเพจของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันด้วยนะคะก็จะมีทั้งในส่วนของผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้แล้วก็ที่อยู่ทางออนไลน์ด้วยนะคะ
ครับ ครับผมแล้วก็ที่สำคัญในวันนี้ครับเราจะได้ร่วมพูดคุยซักถามแลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของการแถลงข่าวสื่อมวลชนในวันนี้ในช่วงท้ายของการแถลงในวันนี้ด้วยนะครับทางพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านรวมถึงท่านผู้มีเกียรติท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยสอบถามนะขออนุญาตนำทุกท่านนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวในวันนี้อย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
เรียนท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์ ท่านผู้บริหาร จากทางคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับ กิจโลจนาภิวัฒน์ครับ
ท่านที่สองนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอโนไทยเวทยากรค่ะ ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ไอ บี เอ็ม ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ครับและท่านที่สามครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กฤษขวัญเงินครับท่านรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ นี่คือทั้งสามท่านที่จะได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องขอยินดีต้อนรับนะฮะสู่ ต้องบอกว่าชั้น สิบห้า ของอาคารสุจินโนนะครับ ซึ่งเป็นอาคารที่เราได้รับการปรับปรุงใหม่ตามที่หลวงปู่แหวนได้สร้างให้เราเมื่อ สี่สิบ ปีนะครับ วันนี้ก็คงเป็นโอกาสหนึ่งที่เป็นโอกาสสำคัญของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่เรา คิดว่ามีความร่วมมือกับทาง ไอ บี เอ็ม ซึ่งผมบอกว่าเป็น New Chapter ของ Medicine U Healthcare วันนี้ต้องอาอย่างที่เราทราบนะครับว่าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราก็ตั้งวิสัยทัศน์นะครับในการเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจ เพื่อยกระดับสุขภาวะของมนุษยชาติอย่างยั่งยืน ซึ่งเราก่อให้เกิดความเป็นเลิศทั้ง สาม พันธกิจหลักนะครับ คือการศึกษา การวิจัยแล้วก็การบริการ วันนี้ก็คงเป็นตัวต่อเชื่อมที่สำคัญนะครับ แถลงความร่วมมือระหว่างสององค์กร ก็คือคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ในส่วนของกับ ไอ บี เอ็ม นะครับ ก็มีความร่วมมือกันและคงเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น และสิ่งที่ผมจะกล่าวต่อไปนะฮะ ก็บอกว่าสุดท้ายคนที่หรือว่าบุคลากรที่จะได้ประโยชน์สูงสุดในการความร่วมมือนี้ก็คือผู้ป่วย แล้วก็ในส่วนที่จะก้าวไปสู่การต่อยอดงานวิจัยอะไรต่างๆนะครับ ก่อนที่ผมจะ คงจะคุณโนไทยนะครับ กับอาจารย์กิตที่จะพูดถึงแพลตฟอร์มการร่วมมือระหว่างวัตสันเอ็กซ์นะครับ วันนี้ตอนตอนที่เราจะพูดถึงเราก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีหลายๆแห่งแล้วกันนะครับ ต้องบอก เอ ไอ เข้ามาที่ในการศึกษา เข้ามาที่การวิจัย แล้วก็การบริการอย่างเต็มรูปแบบ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งอยากให้พวกเราทราบว่าวันนี้คณะแพทยศาสตร์ของพวกเรานะครับ ก็ก้าวไปสู่สิ่งที่จะใช้ เอ ไอ เข้ามาเสริมพันธกิจต่างๆนะครับ วันนี้ต้องเรียนว่าสิ่งที่ผมขอย้อนไปสไลด์แผ่นนี้อีกครั้งแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เชียงใหม่ถูกจัดเป็นน่าอยู่ เป็นเมืองน่าอยู่อันดับสองของโลกแล้วกันนะครับ อันดับสองของโลกก็ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่ลองมาต้องเชียงใหม่นะครับ ต้องบอกรูปด้านซ้ายนะครับ ต้องขอบคุณทางพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ต้อง healthcare ในส่วนของเชียงใหม่ เราไม่กล้าบอกว่าเป็นโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ แต่ทางผู้สื่อข่าวไปทำรูปนี้มา ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมบอกพี่ๆผู้สื่อข่าวจากกรุงเทพนะ ตึกสุจินโนเป็น Marking หรือว่าเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าพอพูดถึงเชียงใหม่ healthcare ของเชียงใหม่ก็คือตึกสุจินโน ก็คือส่วนนี้ที่มาก็เชียงใหม่คว้าอันดับสองของ healthcare ของโลกนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งต่างๆ แล้วก็ว่าเป็นส่วนที่เขาบอกเลยยุทธศาสตร์ของเราก้าวสู่โรงพยาบาลดิจิทัล มีหลายแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นตอนที่เราไปให้ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจงจะลงรายละเอียดคร่าวๆนิดหนึ่ง ซึ่งจะให้ทุกคนเห็นภาพรวมของโรงพยาบาล คณะแพทยศาสตร์เราก้าวไปยังไง และจะเชื่อมไงกับ ไอ บี เอ็ม นะครับ ภาพด้านซ้ายเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่าผมมีโอกาสได้บรรยายในทิศทางของ healthcare ของประเทศเนาะ ว่าตอนนี้ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งกำลังจะหมดเนี่ยเขา move ไปด้านไหนบ้าง เขาต้องบอกว่า move ไปด้าน aging population ก็คือสังคมคนสูงอายุ ซึ่งเราเริ่มมีนำเทคโนโลยีมาใช้ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสี่ driver ที่สำคัญของประเทศในด้าน healthcare วันนี้ผมว่าคงจะหลีกเลี่ยงการนำเทคโนโลยีมาใช้ในด้าน healthcare ไม่ได้ ก็คงเป็นการต่อยอดวันนี้ที่สำคัญนะครับ ที่คณะแพทยศาสตร์เราแล้วกันนะครับ เรามีศูนย์อันหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนทราบว่าเรามีศูนย์ก็เรียกว่า Operation Center ก็คือศูนย์ที่ดูระบบต่างๆของคณะทั้งสาม
ครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กราบเรียนท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ ท่านรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ท่านผู้บริหารนะครับ คณะแพทย์นะครับ จากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ ผู้ให้บริการทางด้านการแพทย์ทุกๆท่าน แขกผู้มีเกียรติรวมถึงสื่อมวลชนนะครับ ทุกท่านที่มาร่วมงานกับพวกเราในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแถลงข่าวความร่วมมือนะครับ ซึ่งอย่างที่ท่านเห็นใน หน้าจอก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นความร่วมมือในการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยทางด้าน เอ ไอ นะครับ มาใช้ในเรื่องการบริการทางการแพทย์ เพื่อยกระดับนะครับ การดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ และมันจะเป็นโครงการนำร่องที่จะต่อยอดไปอีกมากมายนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราทำในรูปแบบของการใช้ เอ ไอ อย่างเต็มรูปแบบในเมืองไทย แล้วก็แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจในความร่วมมือทั้งระหว่างนะครับ คณะแพทย์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็บริษัท ไอ บี เอ็ม ประเทศไทยนะครับ อันดับที่สองเลยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าวันนี้มีความอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ได้กลับมาร่วมนะครับสร้างหรือพัฒนานะครับ เรียกว่าบ้านแห่งที่สองของผมก็ว่าได้นะครับ เพราะผมก็เคยใช้ชีวิตในวัยเด็กที่นี่นะครับ ผมก็เรียนมงฟอร์ตนะครับ เรียนที่เชียงใหม่ตั้งแต่อนุบาลนะครับจนถึงม.ต้นนะครับ ก่อนที่เข้ากลับเข้าไปเรียนที่กรุงเทพมหานคร ก็รู้สึกว่ามีความผูกพันกับเชียงใหม่ วันนี้ได้กลับมามีส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ contribute กลับมาให้บ้านหลังที่สองของผมนะครับใน
ท่านคณบดีบอก ผมคิดว่าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ทุกๆมหาวิทยาลัยมี วิจัยเรื่องของ เอ ไอ หรือว่า Machine Learning สมมติว่าประมาณสัก หนึ่งร้อย สมการแล้วกันนะครับ อันนี้ผมว่ามันก็ basic basic นะครับ มีกันทุกๆที่นะ ในฝั่งของการรักษาพยาบาลนะ ทุกๆโรงพยาบาล นะ ทุกๆมหาวิทยาลัย ผมว่าเขามีซอฟต์แวร์ประมาณนี้นะครับ แต่ก่อน แต่อันนึงที่ ผมว่าทุกท่านน่าจะมีความสงสัยว่าทำไม ไอ บี เอ็ม มาจับมือกับเรานะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์เรื่องการรักษาพยาบาลของเราที่ท่านคณบดีเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ย มันมีความแตกต่างกับที่อื่นอยู่หนึ่งอย่างครับอาจารย์ อันที่หนึ่งก็คือเรามีครบทุกสหสาขาวิชาชีพนะครับ แปลว่าเรามีซอฟต์แวร์กลาง
พี ดี card ไหน ซึ่ง โอ พี ดี card นี้จะถูก ทำการปกปิดข้อมูลส่วนบุคคลของทั้งแพทย์ พยาบาล รวมถึงผู้ป่วยที่เป็นเจ้าของ โอ พี ดี card นี้ครับ เมื่อแพทย์กดคำสั่งส่งไปที่ระบบ เอ ไอ เอไอจะทำการ suggest ว่าผู้ป่วยท่านนี้
หยุดหยุดหยุดก่อนฮะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับ ก็แปลว่าทุกคนก็ทำงานตามปกตินะครับ ก็กรอกว่าซักประวัติพยาบาลซักประวัตินะแพทย์ก็ chief complaint present illness ตรวจร่างกาย ทีนี้พอเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็จะปกติเราต้องไปสั่งแลบใช่ไหมฮะอันนี้เรากด เอ ไอ นะครับ กดเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่ง run นะ เดี๋ยวเขาจะกดตรงนี้ แปลว่ากดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเนี่ย ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในในระบบของเราเนี่ย มันจะส่งเข้าไปใน เอ ไอ นะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันไม่ผ่าน พี ดี พี เอ คือถ้ามันมีมันมีชื่อนายแพทย์กิจขวัญเงินขึ้นไปข้างบนเนี่ยนี่ไม่ผ่าน มีชื่อ เอช เอ็น ผมขึ้นไปข้างบนนี่ไม่ผ่าน มีบัตรประจำตัวประชาชนผมขึ้นไปไม่ผ่าน หรือว่าผมว่าผมไปตรวจกับท่านอาจารย์วรรณกิจหรืออาจารย์นเรนแล้วมีชื่อแพทย์ที่ขึ้นไปเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ผ่าน แต่นี่มันไม่ส่ง
Strategy หนึ่งที่สำคัญมากครับก็คือ Information Technology แล้วก็ Information Driven Hospital เป็นหนึ่งใน strategy หลักของโรงพยาบาลครับ แต่ในช่วงสองขวบปีแรกของการบริหารเราโดนโควิดน็อกไป เราก็เลยบริหารจัดการเรื่องนี้ได้ยากครับ เมื่อโควิดวายไปนะครับ อ่านยากมากๆนะครับผมมั่นใจว่า เอ ไอ จับไม่ได้แน่นอนว่าหมอคนนี้เขียนว่าอะไรยากจริงๆ เราก็พยายาม encourage ให้คน รุ่นใหม่ input data เข้าไปสู่ระบบดิจิทัลด้วยการใช้วิธีการ typing หรือหรือการพิมพ์นะครับ เพราะเรารู้ว่าถ้าเราปูพื้นฐานเรื่องนี้มันจะต่อยอดไประบบดิจิทัลได้อีกเยอะครับ เป็นที่มาที่ไปของ iWeaver ที่ท่านรองคณบดีนำเสนอสักครู่ ทำให้ระบบมันสามารถเข้าไปอ่าน System แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ แล้วก็ไหลเข้าไปสู่ระบบการ suggest เรื่อง lab โดยให้ เอ ไอ มันเรียนจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ จะให้เรียนจากน้องจบใหม่อาจจะไม่ได้ ต้องเรียนจากผู้เชี่ยวชาญว่าควรจะส่ง lab อะไรบ้าง แล้วก็ออกมาเป็น output แล้วก็สั่ง lab ครับ ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเริ่มต้นที่ดีมากๆ และอนาคต เอ ไอ จะมาจับได้อีกหลายเรื่องเลย ตั้งแต่ระบบคิวบริหารจัดการ System ในการเข้าถึงการบริการ ไม่ว่าจะเป็นระบบการวิเคราะห์การนัดของอาจารย์หมอว่าอาจารย์หมอคนนี้ตรวจได้สักกี่คนและวิเคราะห์ออกมา
เวทยากรครับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ไอ บี เอ็ม ประเทศไทยจำกัดนะครับรวมถึงท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กฤษขวัญเงินท่านรองคณบดีและท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิตครับ
ค่ะ
และก็
การวาง Infrastructure ของตัว ไอ ที ของคณะที่ผมเรียกว่า Digital Transform ที่อาจารย์นเรนทร์ได้กล่าวเนาะคือเราวางได้เป็นแพลตฟอร์มแล้วมันถึงจุดหนึ่ง ผมคิดว่าก่อนหน้านี้เชื่อไหมการเชื่อมกันเนี่ยยากมาก เพราะว่าจะไปเอาส่วนต่างๆนะวันนี้จะเห็นว่าการเข้าไปตรวจคนไข้แล้วไปเชื่อมกับแลบ และต่อไปไปเชื่อมกับการที่อาจจะเลือกการรักษาพยาบาลหรือว่าอะไรต่างๆและเอ็กซเรย์ก็จะเป็น step ต่อไปด้วย ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่คงจะคิดว่าการวาง infrastructure ที่มันเป็น integrated แล้วกันนะครับ แล้ววันนี้ lab ก็มีการพัฒนาให้ต่อยอดความที่เป็น ต้องบอกว่าดีที่สุดใน Southeast Asia ก็อยู่ที่เรา วันนี้การวางระบบทั้งหมด แล้วก็การมาเชื่อมกัน ผมเลยคิดว่า เอ ไอ เข้ามาถูกในต้องบอกว่าถูกที่แล้วกันนะฮะถูกเวลาแล้วก็ถูกจังหวะที่มันควรที่จะไป ถ้าวันนี้เราวาง structure ไม่ชัดเจน ผมว่าเราไปไม่ได้ ก็ก็คงเป็น
ราชมีระบบนี้หมดละ <coughs> แต่ว่าในช่วง สี่ ปีบริหารที่ท่านคณบดีนำ lead พวกเรามาเนี่ย เรามีความตั้งใจอยู่แล้วว่าดิจิทัลเทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ จะต้องเข้ามาอยู่ในระบบแน่นอน Infrastructure ต้องปรับ โดยวิธีการสั่งยาในสมัยก่อนเนี่ย มันอาจจะตอบโจทย์ได้ไม่มาก ถ้าไม่ไปเชื่อมกับวิธีการตรวจและการบันทึกการรักษาที่เป็นดิจิทัลครับ ความสำคัญมันเลยเกิดขึ้นในช่วง
ในการใช้ เอ ไอ มาช่วยพัฒนาศักยภาพรวมไปถึงการทำงานของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน